การต่อใช้งานเซ็นเซอร์ใน PLC FX5U ครับ ที่เป็นภาคของ Input สัญญาณขาเข้า ในตัวอย่างนี้ผมก็มีเซ็นเซอร์อยู่ 3 แบบนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ Inductive Sensor นะครับ เซ็นเซอร์ Infrared Sensor แล้วก็ Limit Switch นะครับ ง่ายที่สุดก็คือเป็นเซ็นเซอร์แบบ Limit Switch นะครับ ก็เป็นเหมือนสวิตช์ตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้ใช้ตรวจจับว่ามีวัตถุวิ่งเข้ามาชนหรือยังนะครับ ถ้าสมมติว่าวิ่งเข้ามาชนนะครับ หน้าสัมผัสของเขาก็จะต่อกันนะครับ ผมก็ต่อ 2 เส้นนะครับ ต่อ 2 เส้น เส้นหนึ่งเข้า common นะครับ เส้นหนึ่งเข้าปกติเปิดนะครับ เวลาที่มันมีวัตถุวิ่งมาชน limit switch ตัวนี้นะครับ มันก็จะต่อกัน ฝั่งหนึ่งก็ต่อกับ 0 โวลต์นะครับ ฝั่งหนึ่งก็ต่อกับ x1 นะครับ x1 ก็จะ active ตอนที่มีการกระทำเข้ามาที่ตัว limit switch นะครับ active หรือไม่ active นะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานเซนเซอร์แบบง่ายๆ ในที่นี้ตัวของ input ผมต่อเป็นแบบ sink นะครับ ก็คือเอา 24 โวลต์เข้าไปที่ขั้ว S ทับ S นั่นเองนะครับสำหรับเซนเซอร์ที่เป็นเซนเซอร์แบบ inductive นะครับ ก็คือเซนเซอร์เหนี่ยวนำนั่นเองนะครับ ตรวจจับโลหะนะครับ ในที่นี้ก็เป็นเซนเซอร์แบบ NPN นะครับ เวลาเราเลือกใช้เซนเซอร์นะครับ ก็ต้องเลือกแบบ NPN ในกรณีที่เราต่อ Input ของภาค PLC ที่เป็นภาค Input เนี่ยเป็นแบบ Sink นะครับ ก็ต้องเลือกเซนเซอร์ที่เป็น NPN นะครับ ถ้าเป็น PNP ก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ ในที่นี้ตัวนี้ก็เป็น NPN ครับเขาก็จะตรวจจับเหล็กครับนี่ครับ ถ้าเป็นเหล็กตัวไขควงผมตรงด้ามเนี้ยตรงปลายเนี้ยก็จะมีเหล็กอยู่นะครับ ผมเอาไปแตะเขาก็จะมีไฟแสดงสถานะครับตรวจจับได้ของผมก็จะต่อสัญญาณไปที่ x0 นะครับ ก็จะ active ไปที่ x0 ตอนที่มีเหล็กเข้ามานะครับ ถ้าไม่มีเหล็กก็จะไม่ active ครับ วิธีการต่อเนี่ยเซนเซอร์เขาจะมีอยู่ 3 เส้นนะครับ ก็คือเส้นสีน้ำตาลจะเป็นขั้วบวก เส้นสีน้ำเงินจะเป็นขั้วลบ ในที่นี้เขารับไฟได้ตั้งแต่ 6 โวลต์จนถึง 36 โวลต์ DC นะครับ ไฟกระแสตรง แล้วก็มีสายที่เป็นสายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณออกไป ก็คือเส้นสีดำเขาก็จะมี 3 เส้นนะครับ Active กับไม่ Active นะครับ ผมก็ต่อสีน้ำตาลนะครับ เข้าไปที่ 24 โวลต์ แล้วก็สีน้ำเงินไปที่ 0 โวลต์ แล้วก็เส้นสีดำผมต่อไปที่ x0 นะครับ เขาก็จะไป Active ที่ x0 ตรงนี้ เวลามีเหล็กเข้ามานะครับ x0 ก็จะทำงาน ก็เป็นเซนเซอร์แบบ Inductive ตรวจจับโลหะนะครับ คราวนี้เป็นเซนเซอร์แบบ Infrared Sensor Infrared Sensor ก็คือเซนเซอร์แบบ ส่งสัญญาณอินฟราเรดออกไปข้างหนึ่งแล้วก็รับการสะท้อนกลับของสัญญาณอินฟราเรดกลับมานะครับ ก็ เขาก็จะทำงาน ที่ 24 โวลต์เหมือนกัน ในที่นี้เซนเซอร์ ตัวนี้ก็เป็นแบบ NPN เหมือนกันนะครับ ก็ รับไฟได้ตั้งแต่ 6 โวลต์จนถึง 36 โวลต์เหมือนกันนะครับ ก็เวลาที่มีวัตถุเข้ามาแล้วมันสะท้อนกลับมาสัญญาณอินฟราเรดกลับมาก็จะมีสัญญาณ ผมก็ต่อเหมือนเดิมครับ สีน้ำตาลไปที่ไฟบวก นะครับ สีน้ำเงินไปที่ไฟลบ 0 โวลต์ แล้วก็เส้นสีดำก็ต่อไปที่ x2 นะครับ เมื่อมีอะไรผ่าน ตัวเซ็นเซอร์ มันก็จะ Active ไปที่ x2 นั่นเองนะครับ ก็ไว้สำหรับ ตรวจนับ การชิ้นงานที่วิ่งเข้ามาในสายพานนะครับ ส่วนใหญ่เวลาผมเอาไปใช้งาน นะครับ หรือตรวจนับชิ้นงานที่ผ่านสายพานนี้ไป ก็จะสามารถที่จะปรับ ระยะของเขาได้นะครับ ที่ตำแหน่งของ ตัว adjust เขาก็จะมีให้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการใช้งานเซ็นเซอร์ใน PLC FX5U ครับ